คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนนมไทยวัวไทยจากเกษตรกรไทยเพื่อคนไทยขอจงมั่นใจเชื่อใจคนมวกเหล็กสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ขึ้นเหนือลงใต้แล้วผ่านไปผ่านมาแวะเยือนบ้านข้าก็สักทีเป็นไง บอกข่าวป่าร้องและชวนน้องชวนพี่ถึงสระบุรีก็เลี้ยวขวาตรงไป บ้านคอยก็
การพัฒนากระบวนการเลี้ยงวัวนมพัฒนาคุณภาพของน้ำนมเป็นเรื่องที่จะชะลอหรือหยุดไม่ได้การจะเทียบมาตรฐานของนมไทยซึ่งวันนี้มันสากลแล้วยุโรปมันสูงไปนิดนึงนะครับญี่ปุ่นอาจต่ำมาหน่อยนึง ตรงนี้เราอยู่ตรงกลาง เราจะไปยังไงดีฮะคุณเสถียรฮะ ลองพูดดิฮะ
อ๋อครับ ในความคิดเห็นของผมนะฮะในเรื่องขององค์ประกอบและคุณภาพ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปแล้วว่านมของไทยเนี่ยสามารถต่อสู้กับ นมทั่วๆไปในโลกได้ ซึ่งก็อย่างที่คุณคำรณพูดนะครับว่า ฝรั่งเนี่ยทำไมเขาถึงกล้าซื้อนมไทย ซึ่งมาตรฐานตรงนี้มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในส่วนของมาตรฐานของแต่ละโซน แต่ละประเทศเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป เนื่องด้วยจาก ในตัวของสัตว์เองคือตัววัวเอง แล้วก็ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ซึ่งของเราเองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานส่วนหนึ่ง ซึ่งก็สูงพอสมควร เพียงแต่ว่า เราจะวัดเกณฑ์อะไรหรือเปล่า อันนี้ผมว่ามาตรฐานของเรามันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำอะไรก็ตามที่ทำให้ ดีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดีๆยิ่งขึ้นไป นะถึงแม้ว่า ในวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะตื่นตัวหรือว่าเลี้ยงกันมาค่อนข้างจะนาน แต่อย่างที่เราทราบกันว่าฟาร์มที่มีศักยภาพที่จะเลี้ยงวัวได้มากขึ้น ก็มีถ้ามีรายได้ก็สามารถทำคุณภาพขึ้นมาได้เหมือนกัน คุณภาพที่มีอยู่ในตัววัวตอนนี้ทำให้นมของไทยตอนนี้เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกได้ครับ
เพราะฉะนั้นท่านดื่มนมไทยขอให้ดื่ม ด้วย อะไรล่ะความรู้สึกที่เราดื่มมาตรฐานเราดื่มคุณภาพเราดื่มความเป็นสากลที่ทั่วโลกนี้เขายอมรับ แม้กระทั่งสหประชาชาติหรือว่า UN นะครับยังกำหนดให้มีวันดื่มนมโลก วันนี้ดีใจหนักหนาที่พี่ได้มาอยู่กับนมทำปากกลมกลมโอ้นอนมของไทยคุณภาพมากล้นฝรั่งยังยกนิ้วให้นอนมของไทยกำลังก้าวไกลไปสู่สากลโอ้ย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  เอ้ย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 สรุปแบบดิบๆแต่หยิบเอาส่วนที่ดีจังซี่จังซี่ว่านมไทยเพื่อคนไทยจะไม่หยุดอยู่แค่นี้แต่จะเติมสิ่งดีๆตลอดไปขอรับ
รักนม
ดื่มนม
ชอบนมดื่มนมแต่ต้องเป็นนมดีที่มีคุณภาพสากลเท่านั้นค่ะ
ดื่มนม นี่ชูเลยฮะ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณ หว่างหวังศรีพรพารวยด้วยการช่วยกันพัฒนาคุณภาพของนมไทยที่มวกเหล็กสระบุรี ยังไม่จบยังมาต่อกันอีกตอน
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรยิ่งตรใจไปเปล่า
สหกรณ์คือการช่วยกันเราต้องสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆที่สระแก้วนะ <laughs> จะบอกให้
เมื่อกลับมาบ้านเราแล้ว จงพร้อมใจกันแน่แน่ว สร้างเมืองสระแก้วน้องพี่ ต่างมีผลงานประสบการณ์มาแล้วอย่างดี
คอต่อคุยต่อกับประธานสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัด
ใคร
นอกเหนือจากการรับซื้อนะน้ำนมจากเกษตรกร แล้วก็ส่งนมขายแล้วก็ผลิตนมแล้วเนี่ยนะ เรายังมีโครงการที่ได้งบมาก็คือ ทำนมผง
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
จะเปิดเร็วๆนี้
ครับ ครับเพราะโรงงานนมผงนี่เราเป็นเงินกู้จากธกสแล้วครับ ไม่ใช่จากรัฐบาลครับเรามองการไกลว่านมนี่ครับเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามากโดยเฉพาะนมผงนี่ครับแต่เราไม่มีโรงงานเลยเรามีวัวหลายแสนตัวนะครับเกษตรกรหลายหมื่นรายแต่โรงงานนมผงขนาดใหญ่เราไม่มีเลย นะครับเรานำเข้าปีละครับ 3-4 หมื่นล้านตันนะครับ
นำนมเข้า
ครับนำเข้าครับ
ที่เขียนไว้ข้างหน้าว่า 70% ต้องนำนมเข้าเนาะ
ใช่ ครับครับ
นี่ไม่รวมนมผงอ่ะ
นำเข้าหมดครับนมผงนี่เรานำเข้า 100% นะครับเพราะเราไม่มีแต่นี่เรามองการไกลว่ามันเป็นความมั่นคงในเรื่องของการให้ทารกดื่มนะครับเราเลยทำโรงงานนี้เป็นโรงงานนมผงที่ ให้ทารกดื่มเลย นะครับ
ในระดับสหกรณ์เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นนมผง โรงแรกของประเทศไทยไหมระดับสหกรณ์นะไม่มีนะไม่มีที่ไหนนะ
ครับ มันทั้งสหกรณ์ทั้งเอกชนนะครับเพราะเป็นโรงงานนมผงขนาดใหญ่
อ๋อครับครับ
โดยมากก็เป็นขนาดเล็ก นะครับ
อ๋อ น่านะครับแต่กลายมาทำโรงงานนมผงนี่เป็นศักยภาพของสหกรณ์สหกรณ์เราถือว่าเป็นสหกรณ์ระดับใหญ่ไหมฮะหรือกลาง
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะฮะ
เป็นขนาดสหกรณ์ขนาดใหญ่
แล้วยังมีโรงงานผลิตอาหารสัตว์
ครับ
ใช่ไหม
ของเราเองครับ
อ๋อเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วยังมี
โรงสี
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
สีรับสีข้าว
ครับ
ซึ่งโรงสีเนี่ยนะครับที่ได้ข้อมูลมาก็คือว่าทาง CP ของเจ้าสัวเนี่ยมาจ้างผลิตอยู่ด้วยมาจ้างสี
ครับเรา
อย่างนั้นไหม
ไม่สร้างสีครับคือเราส่งนมไปทางอีสานครับขากลับเราก็เอาข้าว
อืม อืม เข้ามา
หอมมะลิแท้ๆเลยครับ
อ่า
มาผลิตที่นี่แต่เราก็พอเป็นข้าวสารปุ๊บเราก็ไปขาย
อ่า อืมอืม
ต่อให้
แล้วCP ได้มาอะไรเกี่ยวกับข้าวไหม
ก็มาซื้อข้าวจากเราไป
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ครับไปข้าวตาฉัด
อ๋อ
นะครับ <laughs> ไม่เรา
<laughs> เราทำตราให้ไหม
ก็ผลิตให้เขาเขาไปใส่เองครับเขาไปใส่เอง
เราผลิตเข้าไปนะครับไว้ขายเองนะครับ นี่เห็นไหมครับคือ CP เขาก็บอกว่าเขากำลังการผลิตเขาไม่พอเขาก็จะดูว่าโรงงานไหนโรงสีไหนหรือว่าในเขตพื้นที่ไหนที่มีศักยภาพในการผลิตข้าวที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานตามที่เขาต้องการนะฮะ
อนาคตสหกรณ์โคนมจะไม่ขึ้นโค้งจะไม่ทุกเข็น ดูอย่างสหกรณ์วังน้ำเย็น โคนมเขาเด่นจนดูล้ำนำหน้าไกล สรุปแบบดีๆจังซี่จังซี่ว่าคนเก่งสหกรณ์แกร่งคนแข็งสหกรณ์ก้าวหน้าแม่นบอ คำรณ หว่างหวังศรีพรพารวยด้วยการช่วยทำให้ฐานรากของเกษตรกรใสแจ๋วสะ แก้ว
อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ